จ้า สวัสดียามแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อมาเบิ่งดูแม่จอยเฮ็ดหยังมื้อนี้ นี่แม่จอยปลูกโหระพาจ้า ปลูกโหระพาไว้หน้าบ้านแม่จอยบ่ได้อั่นถ่ายทำขั้นตอนปลูกไว้ให้เบิ่งเนาะนี่เพิ่นเพิ่นต้องการให้ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมจั่งซี้เนาะแล้วก็ต้นมันก็จะห่างกันแล้วมันก็จะแตกกอได้ใหญ่เนาะแม่จอยก็เลยก้นหลุมเนาะจ้ะเนาะก้นเป็นหลุมเป็นหลุมจั่งซี้ฝั่งนี้จะปลูกแมงลักจ้ะเนี่ย ฝั่งนี้ขุดไว้เพื่อปลูกแมงลัก อืม เพราะว่าหน้าฝนจักหน่อยนี่ใบโหระพากับอ่าแมงลักนี่เพิ่นจะแพงเนาะพี่น้องเนาะแม่จอยก็เลยเออปลูกเนาะนี่แหละจะเศรษฐกิจพอเพียงบ้านๆแม่จอย อืมนี่แม่จอยปลูกไว้ปลูกไว้จ้ะนี่ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้อืมนี่จ้ะปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้อืมอืมปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้นี่แหละจ้ะนี่คือฝีมือแม่จอยเองล้วนๆเลยจ้ะขุดหลุมเองปลูกเอง เนี่ยยามมื้อแลงมาเราบ่มีหยังเฮ็ดเราก็หาผักหาหยังมาปลูกเนาะอ่าแล้วก็ปลูกตะไคร้นำเนาะพี่น้องเนาะปลูกตะไคร้นำตะไคร้แม่จอยนี่ก็จะได้ตัดแล้วเด้ออ่ามีคนสั่งแล้วเนาะมีคนสั่งแล้วแม่จอยก็ตัดแม่จอยก็จะตัด <coughs> ตัดมื้ออื่นเนี่ยเนี่ยกอตะไคร้เนี่ยประมาณสี่ห้ากอเนาะเนี่ยก็จะได้หลายเติบอยู่จ้ะเนี่ยแม่จอยก็จะย่อนย่อนเอาเนาะย่อนย่อนเอา แล้วมื้ออื่นมาแม่จอยก็จะไปปลูกอ่าก็จะไปปลูก มื้ออื่นแม่จอยก็จะไปปลูกตะไคร้เนาะไปปลูกเทิงพูนโคกหนองนาของลูกสาวเนาะอันนี้เป็นอ่านี่ตะไคร้ที่แม่จอยจะตัดมื้ออื่นอ่าแม่จอยจะตัดตะไคร้นะจ๊ะจะตัดตะไคร้ไป มีมีมีคนมาสั่งเนาะมีคนมาสั่ง มีคนมาสั่งสามกำยี่สิบเนาะแม่จอยก็เลยเออ ตัด จะตัดส่งให้กับเจ้าเนาะใครก็ปลูกไว้แล้วก็เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินแม่จอยก็เลยเออ ตัดออกแม่จอยจะตัดออกนะจะตัดพุ่มนั่นออกเบิดพุ่มเลยก็จะปล่อยมันโล่งอ่า ตัดออกให้เบิดพุ่มเลยพุ่มนั่นจะให้มันโล่งเลย นี่แหละจ้ะนี่คือผลงานเนาะผลงานของเฮาเฮาเฮ็ดขึ้นไว้แล้วมันก็นี่แหละจะได้ผลได้ผลผลิตขึ้นมาแล้วอย่างหนึ่งเนาะก็คือเฮาก็ได้รายได้จากเพิ่นเนาะอืมสร้างรายได้จากต้นตะไคร้เนาะจ้ะเนาะต่อไปนี้ก็จะเป็นอ่าพวกสะระแหน่โหระพาเนาะโหระพาสะระแหน่เนี่ยโหระพาแม่จอยปลูกไว้นี่แมงลักก็กำลังขึ้นนะจ๊ะแมงลักก็กำลังขึ้นมีทุกอย่างจ้ะมีทุกอย่างเขาบ่ต้องซื้อแล้วเนาะพี่น้องผักแพรวสะระแหน่แมงลัก นี่โหระพาแม่จอยก็กำลังแตก ที่แม่จอยมาปลูกไว้ตอนนั้นเนาะที่มารีวิวให้เบิ่งเนาะกำลังแตกจ้ะกำลังแตกหนอ แตกกิ่งแตกการออก นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดกะแม่จอยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพราะว่าแม่จอยจะไปเก็บดอกไม้มาไหว้พระก่อนเนาะมันสิเป็นฝนฝนเป็นลมมาแม่จอยก็ บ่กล้าอยู่เรือนผู้เดียวก็ต้องไปอยู่นำประตู <laughs> เนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็ฝากอ่ากดไลค์กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามนำขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปจนจบ คลิปบ้านๆของแม่จอยจ้า เศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า